ค่ะเด็กๆ พบกับครูเพนในคลิปที่2นะคะ วันนี้ครูเพนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องร่างกายและสารอาหารนะคะ เด็กๆ การเจริญเติบโตของร่างกายกับสารอาหารนะคะ เราเริ่มจากมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิต จึงมีการเจริญเติบโตเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ การเจริญเติบโตเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของร่างกาย ขณะที่ร่างกายเจริญเติบโต อวัยวะต่างๆมีการทำงานสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบนะคะ ร่างกายต้องได้รับพลังงานที่มีคุณค่า รวมทั้งการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เรามาดูร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตอย่างไร จากวัยทารกเป็นวัยผู้ใหญ่ ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเราสังเกตจากการ วัดการเจริญเติบโตเช่นการชั่งน้ำหนักนะคะ วัดส่วนสูง นะคะ อันนี้ก็สังเกตการเจริญเติบโตได้ การวัดความยาวขาตั้งแต่เอวจนถึงปลายเท้านะคะ และการวัดความยาวแขนนะคะ ตั้งแต่หัวไหล่จนถึงข้อมือนะคะ และอันสุดท้ายก็คือการวัดความยาวรอบเอว อันนี้เด็กๆสามารถนำมาใช้ในการ สังเกตการเจริญเติบโตของเด็กๆได้นะคะ เปรียบเทียบกับปีที่แล้ว มาดูกราฟการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะ การเจริญเติบโตเนี่ยแบ่งกราฟออกเป็น3ช่วงด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ในช่วงนะคะ แรกเลย ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานะคะ จนถึงแรกเกิด จะสังเกตว่ากราฟช่วงที่1เนี่ย เส้นกราฟจะค่อนข้างเป็นไงคะ เด็กๆ มีความชันของกราฟเป็นไง ค่อนข้างที่จะน้อยใช่ไหมคะ แสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตในช่วงนี้ เป็นไงคะเด็กๆ มีการเจริญเติบโตที่น้อย เป็นช่วงที่เตรียมความพร้อมนั่นเองนะคะ ก็คือเส้นกราฟช่วงที่1 ต่อไปมาดูช่วงที่2 คือตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ที่คุณครูเพนชี้ ยาวไปจนถึงตรงนี้เลย จะสังเกตว่าเส้นกราฟเป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆมองเห็นไหมคะ จะสังเกตว่าเส้นกราฟเป็นไงคะเด็กๆ มีความชันค่อนข้างเป็นไงคะเด็กๆ มากนะคะในเมื่อมีความชันมากแสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของในช่วงวัยเด็กนี่มีการเจริญเติบโตที่เป็นไงคะเด็กๆ มีการเจริญเติบโตที่มากและก็รวดเร็วนะคะ เด็กๆในวัยนี้ต้องการเจริญเติบโตต้องการสารอาหาร นั้นนะคะ วัยนี้เป็นวัยที่เจริญเติบโตนะคะ เราต้องควรบริโภคอาหารที่สะอาดเหมาะสมกับร่างกายนะคะ อันนี้คือช่วงที่2 ต่อไปช่วงที่3นะคะ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ นั่นเองนะคะเด็กๆ แสดงให้เห็นถึงเส้นกราฟเนี่ย จะกลายเป็นเส้นตรงนะคะ หรือเส้นขนานนะคะ เส้นกราฟตั้งแต่ตรงนี้ในวัยนี้แสดงถึงวัยผู้ใหญ่ กราฟจะเป็นเส้นตรงหรือเส้นขนาน มีการเจริญเติบโตที่เป็นไงคะเด็กๆ คงที่นะ แล้วก็ขยับการเจริญเติบโตเนี่ยน้อยในช่วงนี้ เพราะว่าเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ ค่อนข้างจะคงที่นั่นเองนะคะ อันนี้คือกราฟในช่วงการเจริญเติบโต นะคะ ต่อไปมาดูกราฟแสดง นะคะ ลักษณะต่างๆใน การเจริญเติบโตในวัยต่างๆของเด็กๆ เริ่มตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ไล่ลงมาจนแรกเกิด ไปจนถึง2 ปีครึ่ง 5 ปี 15 ปี 20 ปี จะสังเกตว่ามนุษย์มีการเจริญเติบโต มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของร่างกายตั้งแต่วัยทารกจนถึงวัยผู้ใหญ่นะคะ สังเกตจากอะไร สังเกตจากมวลนะคะ ก็คือมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเอง ความสูงนะคะ ความยาวแขน ความยาวขา นะคะ รอบเอว แล้วก็ลักษณะของลำตัวเนี่ยเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะส่วนขาจะเป็นส่วนที่มีการเจริญเติบโตเร็วกว่าส่วนอื่นๆนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูเปรียบเทียบระหว่างเด็กชายกับเด็กหญิงมีการเจริญเติบโตเหมือนหรือแตกต่างกันคะเด็กๆ เราตามไปดูเลยนะคะ มาดูกราฟของเด็กชายนะคะ การเจริญเติบโตของเด็กชายและเด็กหญิงนะคะ อันนี้เป็นกราฟ2เส้นเกี่ยวกับ การเจริญเติบโตของเด็กชายเด็กหญิง ด้านนี้จะเป็นด้านมวลก็คือน้ำหนักนะคะ มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ แสดงช่วงมวลในช่วงอายุต่างๆนะ เริ่มต้นที่ 10 15 20 ไล่ไปจนถึง 60 กิโลกรัมนะคะ อันนี้ก็คือมวล ด้านนี้จะเป็นอายุนะคะ แกนนอนคือข้างล่างจะเป็นอายุนะคะ อายุเราจะเริ่มตั้งแต่ 6 7 นะคะ 6 ปี 7 ปี 8 ปี นะคะเส้นกราฟก็จะมี2เส้นคือกราฟเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงกราฟเส้นสีน้ำเงินจะแทนเพศชายกราฟเส้นสีแดงจะแทนเพศหญิงนั่นเองนะคะเราจะสังเกตว่ามาดูกราฟช่วงมวลก่อน ก็คือน้ำหนักจะเห็นว่าเส้นกราฟตั้งแต่6ขวบจนถึงเท่าไหร่คะ จนถึง10ขวบการเจริญเติบโตของเพศชายและเพศหญิงค่อนข้างจะเป็นไงคะ ค่อนข้างจะเท่ากันเลยใช่ไหมคะใกล้เคียงกันนั่นเองค่อนข้างจะใกล้เคียงกันระหว่างเด็กหญิงกับเด็กชายแต่พอมาเป็น10ถึง นะ10ถึง13ปีสังเกตว่าเส้นกราฟของเพศหญิงจะเป็นไงเส้นสีแดงตรงนี้ ช่วงกราฟจะเป็นไงคะเด็ก เส้นสีแดงช่วงกราฟจะเป็นไง จะเจริญเติบโตได้เป็นไงคะได้ดีกว่าแสดงว่า10ถึง13 14ปีเด็กผู้หญิงจะมีน้ำหนัก ตัวมากกว่าผู้ชายนั่นเองมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่า ทีนี้เราไปดูส่วนสูงบ้าง นะคะส่วนสูงก็เหมือนกันด้านนี้คือ ส่วนสูงมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะด้านนี้เป็นอายุเริ่มต้นที่6ปีเหมือนกันส่วนสูงก็จะเริ่มนับ110 120ขยับไปจนถึง100เท่าไหร่คะ180นั่นเองนะคะเด็ก ช่วงนี้ตั้งแต่6ขวบนี้นะคะ6 7 8 9 10พอมา10เริ่มสังเกตว่าเริ่มเส้นสีแดงเป็นไงคะเด็กๆเส้นสีแดงเริ่ม สูงกว่าเส้นสีน้ำเงินนะส่วนสูงเส้นสีแดงคือเพศหญิงแสดงว่าในช่วงนี้เพศหญิงมีการเจริญเติบโตเป็นไงตั้งแต่10ถึง12 13 14ปีเด็กผู้หญิงจะมี น้ำหนักมีส่วนสูงที่ค่อนข้างเป็นไงคะมากกว่าผู้ชายแสดงให้เห็นถึงว่าในช่วงนี้เด็กผู้หญิงเจริญเติบโตได้ดีกว่าเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะแต่พอมา ช่วงอายุเท่าไหร่คะเด็กๆช่วงอายุที่15เห็นไหมคะเส้นกราฟน้ำหนัก เส้นสีน้ำเงินเริ่มสูงขึ้นละ15 16นะคะไปเรื่อยๆเด็กผู้ชายจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าเด็กผู้หญิงละ ส่วนสูงก็เหมือนกันพอ15ปี นะคะ16ปีเด็กผู้ชายจะเป็นไง มีส่วนสูงที่เพิ่มเร็วกว่าผู้หญิงก็คือในช่วงมัธยมม.ปลายนั่นเองเด็กผู้ชายจะสูงกว่านะคะเจริญเติบโตได้ดีกว่าเด็กผู้หญิงในช่วงนั้นจะไม่เจริญเติบโตและจะค่อยๆเจริญเติบโตทีละน้อยอันนี้คือกราฟเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของเพศชายและเพศหญิงในวัยเดียวกันนะคะเราก็ไปสังเกตนอกจากเราจะสังเกต นี้แล้วนะผู้หญิงที่อยู่ในช่วงนี้ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นจะมีขนาดมีน้ำหนักนะคะแล้วก็เริ่มเป็น เข้าเริ่มเป็นอะไรคะวัยรุ่นก็คือสวยรักงามถ้าเป็นผู้หญิงนะคะถ้าเป็นผู้ชาย เข้าสู่วัยรุ่นก็เสียงก็จะเป็นไงแตกห้าวนะคะเสียงก็จะใหญ่ขึ้น บางคนจะสังเกตว่าพี่รุ่นพี่ม.ปลายที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะไม่ค่อยสูงเหมือนกับ รุ่นพี่ม.ปลายที่เป็นผู้ชายเพราะว่าม.ปลายเนี่ยเด็กผู้ชายจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าเด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ และมีบางคนสงสัยว่าเราไปหยุดการเจริญเติบโตเมื่ออายุเท่าไหร่นะ คะ จะสังเกตว่ามวลและความสูงของร่างกายจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อ อายุครบ 25 ปี นะคะ มวลและความสูงจะคงที่ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายจะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะ ทางเพศอย่างชัดเจนเหมือนที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จะสวยรักงาม มีหน้าอกขยายขึ้นเอวทอดยาวขึ้นนะส่วนสูงเพิ่มขึ้นต่างๆนะคะถ้าเด็กผู้ชายก็จะมีหนวดมีเคราเสียงแตกห้าวอันนี้คือ การบ่งบอกลักษณะทางเพศของ เด็กหญิงและเด็กชายนั่นเองนะคะ ถ้าเราต้องการทราบว่าการเจริญเติบโตของเราเนี่ยเป็นไปตามปกติ หรือไม่ เราจะมีตารางเปรียบเทียบมวลความสูงของตัวเรากับมาตรฐานการเจริญเติบโตของ เพศชายและเพศหญิงจากกรมอนามัยนะคะกระทรวงสาธารณสุขเด็กๆตามครูเพนไปทำกันนะคะครูเพนวันนี้ครูเพนจะมีตารางมาให้ อันนี้เป็นแผนภูมิ แสดงมาตรฐานนะคะการเจริญเติบโตของเพศชายนะคะเด็กๆที่เป็นเพศชายต้องใช้ตารางนี้เปรียบเทียบนะคะด้านนี้ก็คือมวลก็คือน้ำหนัก นะคะน้ำหนักของเรามีหน่วยเป็นกิโลกรัม ด้านนี้คือส่วนสูงนะคะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ทีนี้น้ำหนักจะเริ่มจาก5 10 15ช่องละ5ไปเรื่อยๆนะคะจนถึง80ตรงนี้นะคะไล่ลงมานะคะแล้วก็ส่วนสูงก็จะเริ่มที่90 95ยาวไปถึง180นั่นเองนะคะและเส้นกราฟก็จะแบ่งออกเป็นเส้นสีฟ้าๆตรงนี้คือผอมนะคะ แล้วก็เส้นสีเขียวเห็นไหมคะสีเขียวตรงนี้คือค่อนข้างผอมถ้าสีเหลืองนะคะเมื่อละอ้ากราฟไปบรรจบกันแล้วไปพบกันแล้วนะคะไปพบกันอยู่ช่องสีเหลืองเนี่ยไม่เลยออกไปแสดงว่าเด็กๆสมส่วนได้ตามมาตรฐานพอมาสีม่วงเป็นไงคะท้วม พอมาสีแดงเห็นไหมคะเริ่มอ้วนใกล้แล้วเราต้องลดอาหารแล้วพอมาเป็นเส้นตารางนี้กราฟสีชมพูตรงนี้นะคะ เขียนไว้ว่าอ้วนแสดงว่าใครตกตรงนี้คืออ้วนมีร่างกายที่อ้วนเด็กๆต้องไปไง อย่าให้น้ำหนักเกินมาตรฐานนะคะเรามีตัวนี้ครูเพนมีตัวอย่างนะคะมาให้เด็กๆได้ดู ตัวนี้อันนี้เป็นของเด็กชายกนะคะเด็กชายกเนี่ยเด็กๆก็คิดตามครูเพนนะคะ เด็กชายกมีน้ำหนัก อยู่ที่60แล้วไล่ไปซิช่วงน้ำหนักคือตรงนี้60กิโลกรัม50 15 20 25 30 35 40แล้วก็45 50 55 60แล้วก็ เอาดินสอลากไว้60ดินสอหรือปากกาแดงลากเป็นเส้นตรงมาดูซิว่า เส้นกราฟจะไปบรรจบกันที่ ช่องไหนนะคะต่อไป เรามาดูอะไรคะส่วนสูงส่วนสูงก็จะเริ่มที่90ส่วนสูงของเด็กชายกอยู่ที่เท่าไหร่คะ150เซนติเมตรแล้วก็ไปดูกันเลยนับไปถึง150ช่วยคุณครูนับนะคะเด็กๆ90 95 100 105 110 115 120 125 130 135 140 145 150คือตรงนี้นะคะเด็กๆตรงนี้เราลากเส้นไปบรรจบกันสิ มันจะอยู่ช่องไหนปึ๊บ ลากมาละ เป็นไงคะเด็กชายกมีน้ำหนัก60ส่วนสูง150เด็กชายกมีน้ำหนักเป็นไง อ้วนนะคะไม่ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนั่นเองนะคะเด็กๆลองไปทำดูที่บ้านนะคะ อยู่ในช่วงเส้นกราฟเห็นไหมคะอยู่ในช่องอ้วนพอดีเลยแสดงว่าเด็กชายกเนี่ยอ้วนแล้วนะคะ ส่วนสูงและน้ำหนักไม่ได้เกณฑ์ตามมาตรฐานถ้าตามมาตรฐานต้องอยู่ตรงคำว่าสมส่วนนะคะเด็กๆนั้นเด็กๆที่เป็นผู้ชายก็ลองลากเส้นกราฟตามครูเพนนะคะเด็กๆลองทำว่าเรามีน้ำหนักเท่าไหร่มีส่วนสูงเท่าไหร่และเส้นกราฟไปจบกันตรงไหนนะคะอ้วนหรือเริ่มอ้วนหรือผอมยังไงนะคะเด็กๆลองทำนะคะเด็กผู้ชาย ต่อไปมาดูเด็กผู้หญิงบ้าง นะคะทีนี้มาถึงเด็กผู้หญิงนะคะอันนี้คือตารางของเด็กผู้หญิง ก็จะเหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ แต่ช่องทีนี้มาดู มวลนะคะมวลก็มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะเริ่มต้นที่5ไปเรื่อยๆจนถึง75กิโลกรัม ถ้าส่วนสูงนะคะแนวนอนก็คือเริ่มต้นที่90ไปจนถึง70ไล่ไปเรื่อยๆเส้นกราฟก็จะแบ่งเป็นช่องนี้คือสีฟ้าคือผอม สีเขียวคือค่อนข้างเป็นไงคะเด็กๆค่อนข้างผอม ถ้าสีเหลืองเป็นไงจะเห็นว่าช่องกราฟจะกว้างกว่าเด็กผู้ชายนะคะก็คือสมส่วนเองพอมาท้วมคือตรงนี้นะคะเส้นสีม่วงตรงนี้คือท้วม ใกล้ๆจะเริ่มอ้วนนะคะพอเส้นสีแดงคือเริ่มอ้วนแล้ว พอมาสีชมพูจางๆตรงนี้คืออ้วน นะวันนี้ครูเพนก็มีตัวอย่างให้กับน้องๆเด็กผู้หญิงนะ เรามาคิด ตามกันเลยนะคะมาคิดตามกันเลย สมมุติว่าเด็กหญิงกอเมื่อกี้เด็กชายกอต่อไปเด็กหญิงกอนะคะ เด็กหญิงกอเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่55กิโลกรัมนับไปสิคะเด็กๆช่วยคุณนับด้วย55เริ่มต้นที่5นะคะไปพร้อมๆกันเด็กๆก็ลองลากเส้นนะคะ สามารถทำหน้าจอที่บ้านได้5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55คือตรงนี้แล้วก็เอาดินสอหรือปากกามามาร์กไว้ นะคะ55 55นะคะ แล้วทีนี้ส่วนสูงล่ะส่วนสูง158เราก็เริ่มที่90นับมาจนถึง158นะคะ90 95นะ100 105 110 115 120 125 130 135 140 145 150และ155คือตรงนี้นะคะ แต่ ไม่ใช่155เป็น158ก็ต้องไปอีก3ขีดใช่ไหมคะเราก็นับไปก็ประมาณ155ตรงนี้ก็1 2ก็ตรงนี้นะคะเราก็ลากเส้น ลากเส้นเพลากไว้แล้วแล้วก็ลากน้ำหนัก55ดูซิมันบรรจบกันตรงไหน มันไปประจบกันตรงช่องไหนคะเด็กๆเห็นไหมคะช่องไหนคะเนี่ย ช่องสีเหลือง แสดงว่าตรงนี้เป็นไงคะเด็กๆ เป็นไงสมส่วน แสดงว่าเด็กหญิงขอมีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานก็คือน้ำหนัก 55 สูง 158 ได้ตามมาตรฐานนั่นเอง เพราะอยู่ในช่วงสมส่วนนะคะวันนี้น้องๆเด็กๆนะคะลองเอาเส้นกราฟนี้ไปทำดู เราอยากรู้ว่าเรามีน้ำหนักและส่วนสูง ตามเกณฑ์มาตรฐานไหม เราก็ลากเส้นไปบรรจบกันนะว่ามันไปอยู่ช่องไหนนั่นเองนะคะอันนี้เด็กๆสามารถลองทำที่บ้านได้นะคะเด็กๆไม่เข้าใจก็กลับมาดูคลิป ที่ครูเพนพูดไปนะคะแล้วน้องๆจะได้รู้ว่าเรามีน้ำหนักและส่วนสูงได้ตามเกณฑ์มาตรฐานไหมอันนี้สามารถทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ว่าน้ำหนักส่วนสูงตามมาตรฐานไหมนั่นเองนะคะน้องๆจะได้เรียนรู้นะคะปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กๆนะคะก็คืออะไรบ้างก็คือพันธุกรรมนะคะพันธุกรรมคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะและสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวกับการ รับประทานอาหาร เช่นรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอนะคะทำร่างกายนี้ให้แข็งแรงและก็สมบูรณ์ได้ตามสัดส่วนนะคะและที่สำคัญเด็กๆต้องไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั่นเองนะคะน้องๆก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ได้สัดส่วนตาม หลัก โภชนาการนะคะเด็กๆก่อนจากกันวันนี้คุณครูเพนก็มีนะคะมีการทดลองมาให้เด็กๆซึ่งการทดลองเนี้ย นะเด็กๆสามารถนำไปทำที่บ้านได้เป็นแบบบันทึกก็ว่าได้นะคะบันทึกอะไรบันทึก น้ำหนักและส่วนสูงของเด็กๆนะคะ ใบงานที่1เป็นเรื่องการเจริญเติบโตเด็กๆสามารถ บันทึกใบงาน ลงในสมุดบันทึกของเด็กๆนะคะไว้เป็นส่วนตัวนะคะของเด็กๆว่าวันนี้ เด็กๆดูที่ของครูเพนแล้ว เอาไปบันทึกได้อะไรบ้าง นะคะแล้วก็ทำใบกิจกรรมนี้ใส่ลงในสมุดบันทึกนะคะ เรื่องการเจริญเติบโตเด็กๆเขียนไว้ด้วยนะคะเรื่องอะไรบ้าง นะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองนะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆก็คือเครื่องวัดส่วนสูงนะคะแล้วก็เครื่องชั่งมวลก็คือตาชั่ง นะแล้วก็สายวัด เครื่องวัดส่วนสูงไม่มีเราก็ใช้สายวัดได้นะคะเด็กๆอันนี้เด็กๆทำ ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ในช่วงวันหยุดนะคะ เปิดดูคลิปแล้วก็ทำตามคุณครูเพนได้เลยนะคะ วิธีทำก็คือให้ ผู้ปกครองช่วยชั่งน้ำหนักนะคะหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัมวัดส่วนสูงหน่วยเป็นเซนติเมตรความยาวแขนความยาวขาความยาวรอบเอวนะคะหน่วยจะเป็นเซนติเมตรโดยใช้ นะคะถ้าเป็นชั่งน้ำหนักก็คือเครื่องชั่งถ้าวัดส่วนสูงก็ นะคะใช้สายวัดหรือก็เครื่องวัดก็ได้นะคะความยาวแขนความยาวขาก็ใช้สายวัดนะคะบันทึกข้อมูลที่ได้ลงไปในสมุดบันทึกนะคะของเด็กๆโดยครูเพนจะมีตารางให้หรือเด็กๆออกแบบตารางเองก็ได้นะคะอันนี้เป็นตารางบันทึกที่คุณครูเพนได้ทำไว้ให้เด็กๆนะคะหรือเด็กๆจะทำแบบอื่นก็ได้นะคะเด็กๆก็จะมีช่องชื่อ ชื่อก็คือชื่อเรานะคะ ชื่อใส่ไปเลยชื่อจริงนามสกุลแล้วก็มวลก็คือน้ำหนักเราเท่าไหร่ส่วนสูง เท่าไหร่ความยาวรอบเอวเท่าไหร่ความยาวรอบแขนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ความยาวขาเท่าไหร่อันนี้เด็กๆก็ใส่นะคะหน่วยก็คือเซนติเมตรนั่นเองนะคะอันนี้ ทำง่ายๆนะคะ เราวัดกี่คนถ้าคุณแม่ด้วยเขียนชื่อคุณแม่ใส่ลงไปใน ข้อที่2นะคะแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เขียนว่าแม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่ความยาวแขนความยาวขาเท่าไหร่นะคะอันนี้สามารถ นะคะ คือวัดให้ได้ เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างเด็กกับผู้ปกครองถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่างเด็กๆให้ใครวัดได้คะเด็กๆให้พี่ได้ไม่จำเป็นต้องคุณพ่อคุณแม่นะคะเผื่อท่านทำงานมาอาจจะเหนื่อยหรือทำในวันหยุดได้นะคะเป็นกิจกรรมสัมพันธ์กันระหว่างครอบครัวนะคะในช่วงปิดภาคเรียนเด็กๆสามารถตารางนี้ใส่ในสมุดบันทึกนะคะได้เราวัดให้กี่คนสมาชิกบ้านเรามี1 2 3ถ้ามี5คนเราคุยได้ไหมได้นักเรียนก็ต่อตารางมา4 5ได้นะคะ เอาไว้เปรียบเทียบกันนี่คือ ตารางบันทึกผลคร่าวๆนะคะเมื่อเราได้บันทึกผลแล้วเราก็มาช่วยกันสรุปกิจกรรมนี้ เด็กๆมีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรเปรียบเทียบกับคุณพ่อคุณแม่ น้องๆที่บ้านนะคะอันนี้คุณแม่คุณพ่อสามารถช่วยเด็กๆสรุปได้เกี่ยวกับ นะคะ การบันทึกผลนี้นะคะ และก็ในทิ้งท้ายครูเพนก็มีคำถามอยู่2ข้อนะคะ ให้เด็กๆสามารถทำร่วมกับผู้ปกครองได้นะคะ ข้อที่1ครูเพนจะถามว่าขนาดของร่างกายของนักเรียนเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนๆในที่นี้เพื่อนๆเราปิดภาคเรียนใช่ไหมคะเราดูคลิปครูเพนจะเปรียบเทียบใครอ่ะเราก็เปรียบเทียบกับบุคคลในครอบครัวคุณพ่อแม่ นะคะหรือน้องๆหรือน้องหรือพี่ก็ได้นะคะ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันเหมือนอย่างไรแตกต่างอย่างไรถ้าเหมือนก็บอกว่าเหมือนอะไรอธิบายไปความยาวแขนเท่ากันความยาวขาเท่ากันหรือต่างกัน จะเห็นได้ว่าน้ำหนัก ส่วนสูงความยาวแขนความยาวขาระหว่าง คุณแม่และน้อง มีส่วนสูงที่แตกต่างกันอะไรบ้างแบบนี้นะคะอันนี้คือข้อที่1นะคะเด็กๆสามารถทำร่วมกันได้ต่อไปข้อ2แบบฝึกหัดข้อที่2ก็คือนักเรียนมีการเจริญเติบโตตามเกณฑ์หรือไม่ทราบได้อย่างไรตามเกณฑ์เด็กๆจำได้ไหมคะย้อนไปดูคลิปที่ ย้อนไปดูไหนคะ ที่เป็นเส้นกราฟ เส้นกราฟเปรียบเทียบนี่ไงคะเด็กๆย้อนมาดูอันนี้เลยนะคะอันนี้ก็ คือกราฟการเจริญเติบโตของเพศชายถ้าเราเป็นผู้ชายก็ใช้กราฟตารางนี้ถ้าเป็น ผู้หญิงก็ใช้กราฟตารางนี้นะคะเด็กๆสามารถเอาไปย้อนทำได้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งแบบฝึกหัดในวันที่เปิดเทอมมานะคะเด็กๆเราก็จะมาพบกันตอนเปิดเทอมแล้วเรามาสรุปร่วมกันกับเพื่อนๆว่าเพื่อน ได้วัดส่วนสูงใครมาแล้วบ้างนะคะ เปรียบเทียบใครส่วนสูงของเราได้ตามเกณฑ์มาตรฐานไหมนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะเด็กๆไม่เข้าใจก็ย้อนไปคลิปนะคะที่ครูเพนพาทำวัดยังไงนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะลืมส่ง แบบบันทึกตอนเปิดภาคเรียนด้วยนะคะเด็กๆบ๊ายบาย